รางวัลที่หนึ่ง ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก
พี่โบครับ วันนี้เอาเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมอะไร
เหมือนเดิมคือไม่เอาครับ พี่โบครับ อาทิตย์นี้ไปโบสถ์ไหมครับ หลังเลิกโบสถ์เขามีสอนเรื่องทำธุรกิจด้วยนะครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับกูกูกำลังลุ้นหวยอยู่เนี่ยเนี่ยมันเป็นความหวังกูเลยนะ
แต่ไปโบสถ์ก็
ไอ้ฟุก
เลขที่ออก หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ห้า
หมดแล้ว ที่กูหวังมาทั้งหมดเนี่ย หมดแล้ว
พี่ แต่ในพระเจ้ามีความหวังที่แท้จริงนะ